Camera eat first.
Вкусно?
น้ำผึ้งเลยอะน้ำผึ้ง
เราอร่อยกว่า
มันหน้ามาก
มัน สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะใน YouTube Channel เอิร์นภัทรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญหนึ่งคนมาด้วยกัน
สวัสดีคะ
ชื่อ่ไรวินนั่นเอง จริงๆเนี่ยต้องมีอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือ
แต่ยังไม่มา
ใช่ วันนี้เนี่ยเราก็จะพามาร้านอาหารรัสเซียนะคะ จากคลิปที่แล้วที่พาไปคาเฟ่รัสเซียมาแล้ว ทีนี้มาร้านอาหารกันบ้าง ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นร้านที่แบบว่าไม่ได้หายากเท่าไหร่เนาะ
ไม่นะไม่
แต่ว่าจริงๆ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยร้านนี้ก็คือร้าน The Moon Underwater เคยตั้งอยู่ที่พระโขนงเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยย้ายมาอยู่ตรงสวนพลู ก็เลยมาลองดูว่าเฮ้ยมีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่า แล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้พาเพื่อนๆเนี่ยคือเพื่อนเคยไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศฝรั่งเศส แล้วก็อย่างบิวก็เคยไปเบลเยียม
ใช่
ก็เลยอยากให้บิวกับไรวินเนี่ยมาลองดูว่าอาหารรัสเซียเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
ใช่เพราะว่าบอกเลยว่าไม่เคยลองอาหารรัสเซียมาก่อนเลยในชีวิตพอเอิญชวนมาก็เลยแบบเออสนใจ
อืม เอาล่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปสั่งอาหารกินกัน แล้วก็มารอดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง สมอย่างที่ คือเมื่อกี้เราสั่งเป็นเปลเมนี่ ซึ่งเปลเมนี่เนี่ยก็คือเกี๊ยวรัสเซีย แล้วก็เราสั่งเป็นแบบ mix มา mix ก็คือจะมีหมูไก่เนื้อ แซลมอน แกะ สเตอร์เจียน แล้วก็มีต้มยำด้วย ต้มยำเนี่ยคือเชฟบอกว่าเป็น special สำหรับคนไทยเลย แล้วก็มีสั่ง beef stroganoff อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบที่ขึ้นชื่อของรัสเซีย พาสต้ากับเนื้อผัดผัดกัน แล้วก็มีสั่งบอชไปบอชก็คือจะเป็นซุปบีทรูทมันอาจจะดูหยีๆ แต่ว่าจริงๆมันก็โอเคนะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวต้องมาลอง แล้วก็เมื่อกี้สั่ง
Sturgeon Moon Special
อืม ยังไง
ไม่เคยลองมองเลยอืมมีซั
สลัดไปด้วย Russian สลัดโอลิเวีย
สั่งเอ่อ starters ไปสองอัน
อืม
สคุสกี้ใช่ไหมเป็นทาพาสเป็นแบบอันเล็กๆอะไรอย่างนี้แล้วก็แพนเค้กแซลมอนแบบว่าอันเล็กๆจะเป็นแบบกานาเป้แต่ตื่นเต้นกับ
ใช่
soft drinks มากเพราะว่าสั่งเคฟีไปคือเขาบอก
เคฟีร์ เคฟีจะเป็นแบบเหมือนโยเกิร์ตดื่ม ก็คือมาแล้ว
มาแล้ว
อย่างรวดเร็ว
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะวาส
อันนี้เป็นสกูสกี้เซตนะคะ
ค่ะ
นี่เป็นขนมปังที่ทำจากข้าวไรย์นะคะ ตัวนี้เป็นซาโล นี่เป็นมัสตาร์ดนะคะ อันนี้บีทรูทสลัด fermented tomato นะคะ และแตงกวาดองนะคะ
สิ่งนี้คือขนมปังดำ ขนมปังดำก็เป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อสำหรับรัสเซีย ตอนแรกอะถ้าคนที่ไม่คุ้นกับขนมปังดำกินเข้าไปแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันฝืดคอ ก็มีความอร่อยของมันความแบบเปรี้ยวนิดนึง
อ่า
แล้วก็ในที่สุดนะคะ finally ตอนนี้เพื่อนมาแล้ว เย้
นัดกี่โมงนะคะ
ไหมอะชอบใช่ไหม
ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันเยอะเหมือนเวลาเรากินแบบเอ้ยหมูสามชั้นย่างหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อันนี้ชื่อว่าคาร์ลอฟกาจริงๆก็คือเป็นเป็นเหมือนเป็นแพนเค้กแล้วก็กินกับ แซลมอน
ตอน
Camera eat first
อันนี้คือเป็นแซลมอนแพนเค้กข้างล่างตีด้วย sour cream
Sour cream ของรัสเซียเนี่ยจะเรียกว่าสเมตาน่าก็คือ sour cream นั่นแหละ แต่ว่าของรัสเซียเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวอีกแบบหนึ่งที่มันจะไม่เหมือน sour cream ปกติทั่วไป อ่ะ ลองชิม
ทีเดียวหมดเลยนะ
ได้เลย Здравствуйте.
Вкусно?
Вкусно. Вкусно แปลว่าอร่อย This is Alosha.
Алёша.
ไม่รู้
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
อ๋อยินดีค่ะ
อันนี้เป็นเมนูถัดมาก็คือโอลิเวียสลัดนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีแครอทมันฝรั่ง ไข่ต้ม onion แล้วก็จะใส่แบบมายองเนสในปริมาณที่เยอะมากๆ คือมันจะอ้วนมากๆ แต่ว่ามันอร่อยมาก อันเนี้ยชอบมาก มันกินได้เพลินๆมากเนี่ย
ไม่เชื่อหรอกว่าอร่อย ไหนมาชิมซิ อืมอร่อย
ก็จะมีแบบมีแฮมหรืออะไรสักอย่างด้วย มันมันจะมีหลายๆอย่าง mix รวมกันก็คือเนี่ยมี cucumber ด้วย No, not like อันนี้นะคะเมนูต่อไปก็คือบอร์ชบอร์ชก็คือเป็นซุปบีทรูทนั่นเองอะหลายคนได้ยินคำว่าบีทรูทอาจจะแบบยี่อะไรอะแต่ว่าอันเนี้ยอร่อย แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสเมตาน่าก็คือเหมือนเป็น sour cream แล้วก็เวลาเราจะกินเนี่ยก็คือคลุกไปได้เลย พอคลุกกับอันเนี้ยเราอร่อยกว่านะ ให้เพื่อนชิมดีกว่าเพราะว่าเราอะเคยกินแล้ว
เหมือนจับฉ่าย
กลิ่นเหมือนจับฉ่ายแต่ว่ารสชาติไม่เหมือนจับฉ่าย
ถ้ามันจะนวลกว่าจับฉ่าย มันไม่ค่อยแบบ
มันไม่เหมือนจับฉ่ายอย่าเอาไปเทียบกัน
ตัด มันเหมือนอ่ะ
มันไม่เหมือน มัน creamy ขึ้นเพราะว่า sour cream อะ
มันไม่เปรี้ยวความใส่ ใช่
ใช่ อันนี้นะคะเมนูต่อมาก็คือเป็นเปลเมนี่ เปลเมนี่ก็คือเกี๊ยวในภาษารัสเซียนั่นเอง เกี๊ยวอันนี้เนี่ยที่สั่งมาจะเป็น mix ก็คือมีหลายไส้ด้วยกัน ไก่ หมู แกะ แซลมอน ต้มยำกุ้ง แล้วก็มีสเมตาน่าเหมือนกัน คือจุดเด่นของอาหารรัสเซียเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่สเมตาน่าก็คือครีมเปรี้ยวเนี่ยแหละกินกับหลายๆอย่างเลย แล้วก็คนคนไปก่อน แล้วก็กิน
ช้อนนี้
ไม่ทันแล้วไง อันไหนเป็นไส้อะไร แต่ว่าจริงๆเราก็ไม่รู้ คือหน้าตามันจะแตกต่างกันนิดนึงเนี่ย อย่างอันนี้ก็จะดูกลมๆ อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวที่แบบดูอย่างเงี้ย เป็นเกี๊ยวแบนๆ
เป็นแบน
ซึ่งเราก็ต้องมาสุ่มเอาว่าเราจะได้กินเกี๊ยวไส้อะไร
แซลมอนแป้งดีมาก
แซลมอน
ดิฉันมองไม่เห็น
รู้สึกว่ามันต่างกับเกี๊ยวแบบเกี๊ยวจีน เกี๊ยวอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ใช่เพราะว่า
ต่างใช่ไหม
แหลม
แหลม น่าจะหมู มันก็จะกินคู่กับขนมปังซึ่งส่วนใหญ่ อย่างที่บอกว่าขนมปังดักอะขึ้นชื่อมาก กินคู่กับทุกอย่าง เผื่อใครสงสัยว่าแบบเฮ้ยมันกินข้าวกับอีสองคนนี้ได้ยังไง <laughs> นายวินกับบิวเป็นเพื่อนที่เจอกันตั้งแต่สมัยไปแลกเปลี่ยนที่ เอ เอฟ เอส ก็คือเป็น เอ เอฟ เอส รุ่น ห้าสิบสี่ เหมือนกัน ตอนนั้นไปค่าย อี ยู หนึ่ง ก็เป็นค่ายแบบยุโรปเนาะ นี่ก็ไปเซอร์เบีย บิวก็ไปเบลเยียม
ไปเบลเยียม
ไรวินไปฝรั่งเศส แก๊ง
ใครอ่ะ
แกงนางฟ้า
นางฟ้าชื่อแก๊งนางฟ้ามั่นมาก
ฟ้านะคะเห็น เป็นนางฟ้านะคะเห็นแบบนี้
อันนี้คืออะไรนะคะเอิญ
อันนี้คือ beef stroganoff ก็อันนี้เขาเสิร์ฟมาเป็นคู่กับมันฝรั่งก็กินคู่กันได้เลย
อันนี้คือ beef ใช่ไหมคะ
ใช่เป็น beef
เนื้อไม่เหนียวเลย กลิ่นซอสมันไม่คุ้นเคยอ่ะมันเลยอธิบายไม่ถูก
อืมอืม
อร่อยแค่นั้น
จริงๆอ่ะเมนูเนี้ยมันก็เหมือนเป็น
ใช่เนื้อไม่เหนียว
signature ของรัสเซียอย่างที่บอก แล้วก็เมนูนี้เอิญเคยทำลงใน YouTube ไปดู มันทำง่ายมากลองไปทำตามดูได้ แค่เอาเนื้อมาแบบผัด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 อันนี้คือ chicken Kiev อันเนี้ยไม่เคยกินเหมือนกันเว้ยแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นไก่เอาไปอบแล้วก็ไปทอดอีกที ข้างในก็จะเป็นไส้แบบเป็นชีส เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ว้าว
หั่นไม่สวยเลย
โอ้ยมันมีแบบมีผักข้างในด้วย น่าจะเป็นผักโขม
ผักโขมชีส
นี่จานสุดท้ายของวันนี้เป็น Medovik นะคะ Medovik ก็คือเป็นเค้กรัสเซียในคลิปที่แล้วก็พาไปกินมาแล้วแหละ แล้วก็อย่างที่เคยบอกว่า Medovik เนี่ยเอิญก็เคยทำเองแล้ว เดี๋ยวต้องลองชิมว่าของเอิญหรือของที่ร้านอร่อยกว่ากัน อันนี้ก็จะมาในรูปแบบเป็นสามเหลี่ยมเนาะชิ้นใหญ่ๆ หลายชั้นมากอะ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบชั้นอะคือหนามาก ส่วนประกอบหลักก็คือเป็นน้ำผึ้งกับสเมตาน่าก็คือเป็นครีมเปรี้ยวเหมือนกัน บอกแล้วว่าคนรัสเซียเนี่ยกินครีมเปรี้ยวกับทุกสิ่งอย่าง ก็เมื่อกี้ที่เขาบอกว่ามีไอศครีมด้วยเป็น homemade แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรสอะไร
Mixed berry
mixed berry
อืม
ชิมเลย
น้ำผึ้งเลยอะ
น้ำผึ้งมาก
น้ำผึ้งอะแบบรู้เลยว่าน้ำผึ้งอะ
อร่อย อร่อย
เทียบกับที่เราเคยทำอะไรเดียวกัน
ของเราอร่อยกว่า
มันหน้ามาก
มัน
แล้วกินอันนี้ปุ๊บแล้วกินชาตามเลย
พอดี
สวัสดีครับอ่าเวลานี้โควิดสิบเก้าใช่ไหมเที่ยวไม่ได้นะกินข้าวอาหารรัสเซียที่นี่ได้
Yeah.
atmosphere รัสเซียมีอาหารรัสเซียจริงๆยินดีครับ
Thank you. Спасибо.
Welcome, пожалуйста.
Пока-пока.
สวัสดีครับ
ใช้เวลาทำนานหน่อยเพราะว่าเราต้องเอาไปทอดแล้วก็เอาไปอบด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือสีหน้า แป๊บนึง